5 มกราคมนี้นะครับ 7 สีคอนเสิร์ตพิเศษต้อนรับปีใหม่เสาร์ที่ 5 มกราคม พบกับศิลปินระดับคุณภาพ กันนภัทร
จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยชะโอลาฮีโอลาฮีนอนในเปหลับไป ยิ้มหน่อยขี้ไก่ปอเล ยิ้มยิ้ม
พระราม 9เข้าชมฟรี
อะดอกแดกยังไงดอกแดกยังไง
ช่อง7สีเสนอเทปการแข่งขัน คือวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม เวลาตี 2:15 นาที เซาแธมป์ตันพบเชลซี คืนวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคม เวลาตี 1 สวอนซีปะทะอาร์เซนอล
ไหน
อย่าพลาด
แมงมุมลายตัวนั้น
หน้ากากหายไปไหน
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยหนึ่งสองช่ำ ตบมือตัวเองหน่อย ยิ้มตบมือตัวเองก่อน ไม่ใช่ตบอย่างนั้น ตบมือแปะๆด้วยกันนั่น
คิดว่าน่าจะเป็นของคุณพัด
เอาทำแมงมุมทางแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้น ลุกขึ้นนั่งดีๆลุกขึ้นนั่ง
ฉันจะไปรู้ได้ไง
หนู
เอามาให้ฉันดิ
ลุกขึ้นนั่งก่อนลุกขึ้นนั่ง หนูจ๋านั่งก่อน
เธอจะไปด้วยทำไม
ยิ้มยิ้มนั่งก่อนลูกลุกขึ้นนั่งหนึ่งสอง ช่ำ <laughs> บึนบึนอีกบึนบึนอีก
ตามมาสิ
บึนบึนอีก หันหน้ามาหาป้า ทำอย่างนี้
เออว่าแต่คุณพัดหายไปไหนอะ
ฉันคิดว่าเธอรู้สิ
ฉันไม่รู้ พี่เป็นเพื่อนพี่ก็ต้องรู้สิ
แค่เพื่อนนะ ไม่ได้เป็นผัวเมีย จะได้รู้ไปซะทุกอย่าง
พูดแค่นี้ร้อนเลยนะ เวอร์ละ
กลับมากลับมาหัวจะโดนกลับมา
เจ็บนี่
นี่พี่เจ็บจริงๆเหรอ
มานี่หนูมานี่
ไหนขอดูหน่อยนะ
กลับมากลับมา บึนบึนก่อนบึนบึนก่อนอย่าจับอย่าจับอย่าจับแขนป้า บึนบึนก่อนลูก บึน บึน
พี่Nort
บึน
ทำไมพี่เป็นแผลรอยตรง
บึนบึนก่อนบึนบึนก่อน
ที่เดียวที่คุณพัดเป็นเลยอะ
พอไปเลยนะ
ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม